มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถึงยังเป็น คนที่เจ้าบ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้สิมีเท่าใด บอกกล้าสิฝัน ถึงสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา สิถึงเจ้าเอิญมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่อย่างนั้น บอกเคยคิดสิท้อใจ ขอบคุณครับ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้า ไว้เด้อเอาช่วยหน่อยได้ไหม เอามีคนร้องได้ด้วย ดีใจ คือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น ให้เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำมันแปลว่า มันแปล ว่ารัก ยังไม่ได้ถ่ายเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนสวัสดีแฟนๆศิลปินอีสานทุกท่านทุกคนฮะ จริงๆผมตั้งใจมาเที่ยว
ค่ะ
ตั้งใจมาเที่ยว
แม่น
ตั้งใจว่าสิมาดื่มมาเมา แต่ว่าอีเอิญกับพี่เปิ้ล กับ
พลาด
อีนางสปายนี่
สูพลาดละล่ะ
มันก็ดึงข่อยขึ้นคือเก่าละแม่
สูบาปเพราะว่าเวลาสูไปชายหาด
อย่าใส่ร้ายน้องอย่าใส่ร้ายน้อง
เดี๋ยวขออนุญาตบัตร
ว่าสูไปชายหาดแต่สูม่อมเหล่ามัน
ขออนุญาตบาทค่ำขออนุญาตบาทค่ำ
จ้า
อันสองอันแบ่งเท่านี้จากแม่น้อยนี่
จ้า
ให้แม่ก็น้องแบ่งกันเชียร์ก่อน
สี่เครื่องรถ
เอาว่าเป็นหยัง
อีปายกูมีท่อน
เอาแบ่งกันนะลูกเด้อขอบคุณครับ
มึงเอามาแบ่งพันนั่น
เอา
ขอบคุณครับ
มัน
ส่วนที่เหลืออันนี้ให้อาจารย์นักดนตรีก็แล้วกันฮะ
เบื้องนี้ขอบคุณชาวต่างชาติเพิ่นมาจากแอฟริกาเพิ่นว่าเพิ่นมาน้ำสร้างแอฟริกาไปกลับประเทศมาเลย500
ขอบคุณครับ
ทางใดล่ะ
เอาความจริง <laughs> เดี๋ยวก่อนให้เบานะจักหน่อยผมตั้งใจมาเที่ยวได้อีบักเอิญ
ค่ะ
ให้กูขึ้นมาหาแม่มึงหยัง
มึงหัวกระหูดตีลามันเหี้ยคือหยังนี่
มึงก็ดูสติสัมปชัญญะกูก่อนตอนนี้นะ
อย่าหันมาด่าข่อยเด้อข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยเป็นคนเขียนซื่อๆ
มึงล่ะผู้หนึ่ง
จังซี่ล่ะเพื่อจังหูว่านักร้องแกมมีโกน้ำบ่อาบกะหอมแม่ลูก
เจ้าไปดมคักกว่านั้นบ่แม่นั่น
อีหลี
หอมอยู่
ฮะ
นะหอมบ่ล่ะเอาอีแม่เบิ่งดมเบิ่ง
หอมแล้วเนาะ
ขอให้ดมแม่เขาว่าได้ไปกัดข้อเพิ่น
ดมแม่ดีดีแม่อยู่ทั้งในไปได้กลับไปดมแม่ดมดูดูแล้วกูอมสิอยู่ยากได้ละคนนั่น
ว่าไหลใหญ่ห่างเท่าความแต่เก่าก่อนนะครับผมมองเกิดของผมกับอยู่พัทยานี่แหละครับผมแต่ก่อนก็เป็นนักร้องแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก่อนก็เป็นนักร้องงานเลี้ยงเป็นนักร้องตามผับตามบาร์อยู่ที่นี่แหละ
แมน
ค่ะ
ผมมาที่นี่ทุกครั้งผมรู้สึกว่าหลายๆคนถามผมว่าทำไมถึงมาเที่ยวทำไมถึงมาแบบนี้แต่ผมมองว่านี่คือบ้านนี่คือพี่น้องนี่คือครอบครัวผมก็เลยอยากจะกลับมาหาพี่หาน้องถ้าผมมีโอกาสผมรู้สึกว่าผมเกิดจากตรงนี้ถ้ามีโอกาสผมอยากจะกลับมาหาพี่หาน้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับผมก็เลยอยากได้กลับมามือนี้ก็เลยได้มีความสุขครับผมแต่ว่าอีเอิญนี่แหละบังคับกูขึ้นมาร้องเพลงอีฮา
ค่ะ
แล้วเขาจะพาไปใช้หาดซอย12
<laughs> บ่ แต่ว่ามือก้อนนี่ผมเห็นโพสต์หนึ่งผู้ใดหงายบางงานอยู่ฟุตบาท
แม่เยเปิ้ลค่ะแม่เยเปิ้ล
<laughs> ไม่ใช่เปิ้ลบ่
ว่าเป็นข่อยแน่นอน
แล้วที่สำคัญนะนอนหงายไม่ธรรมดาแต่แก้วเบียร์ไม่หกเลย โอ้โหนอน
ฉายาเปิ้ลจะไม่พูดถ้าเปิ้ลพูดแล้วมึงจะหนาวเปิ้ลว่า
<laughs> โอเคฮะอีกจักเพลงแม่
ครับ
ซอยผมลองในเด้อ
เพลงอย่างไรล่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว
จ้า มาแล้วบ่
มาแล้วมาให้เจ้าด้านั่นล่ะ
อันนี้กูให้นักดนตรีหรือให้กูดีเนาะประเทศเนาะ ค่าเหล่ากูขึ้นสิแพงอยู่ <laughs> อ่ะอีกจักเพลงก็แล้วกันครับก่อนสิไปมวนครับผมสิได้
ค่ะ
ค่ะ
เกิกเวลาพี่น้องน้ำนะครับผม
ค่ะ
ผลงานเพลงนี้แม่ซอยผมเนี่ยครับ
เพลงอย่างครับล่ะ
ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหลา
ผู้ใดว่ากู้แต่นกจ่า
พิเศษให้กับคนสำคัญของผม
ค่ะ
ทุกๆคนในนี้ ขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะครับ หัก หัวใจเจ้าเด้ออีหลา หัก คำว่าสู้มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้น อายคงบ่มีมือนี้เอาไหมเอาไหม มองย้อนทางที่สองเราผ่านขอบคุณครับ มีร้าวรานเป็นฉากชีวิต อยู่กับการดิ้นรนหมดพ่อปานกุจี รอดมาหอดมือนี้จังได้ เงือที่น้องว่าทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตาถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไว้ ไอ้เคยเป็นคนทักสัวไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดละสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากไอ้หากหัวใจเจ้า แห่
สอดพี่น้องมาเที่ยวมือนี่เนาะคุ้มค่าคักซะ
หูยคายืนแม่
อาทิตย์หน้ามาอีกนะลูกเด้อ
เหลือร้อยเดียว ในมือที่ไอ้บ่นา ฮักนอกก็ยังฮักหากบ่เปลี่ยนแปลง ทุกยากเพียงได้แก้มแดงยังบอกทนไว้ เงือที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อายปา
ของรักษาใหญ่ได้ตีนี่
คอยหยิบยื่นความเป็นตา
แกแดงเขาเด้อรุ่นนี่
ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไว้ เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดละสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากไอ้หากหัวใจเจ้าแห่งที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่ งเวลาที่อายเลิมมา คอยหยิบยื่นความเป็นตา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับ ไหว ไอ้เคยเป็นคนหักสัวๆไอ้เคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากไอ้หากหัวใจเจ้าแห่งนั้นเท่าใดแห่งหัก ไอ้หากหัวใจ เจ้า แห่ง ถูกใจตบรางวัลนะฮะถ้าไม่ถูกใจก็ตบคนข้างๆของผมทั้งสองคนได้
เปลี่ยนไปตบ
มึงรู้ละพาเปียกเนาะดี
ว่าถือว่า
มึงบ่ายของรักษาไงปะน่ะแม่โป้งนั่น
อั
เอ้ย
นพิธีกรสองคนหรือว่านักร้องสองคนยืนข้างๆเพิ่นได้ตีบหรือได้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้แล้วเอาแดนเซอร์เสีย
นี่ยัง บ่เป็นหยังดอกเขาสิให้เองดอกนะโรตีผัวแม่เบิดน่ะนะกินไหมกัน
เดี๋ยวแม่เพิ่นไปยายเอาที่หลัง
เอา
เออเดี๋ยวกูจ่ายเองที่หลังกูบ่งั้นบ่ยังย้อนมีผัวนะโดนตีโดนแตดเนี่ยล่ะกู
กูว่าแล้วแม่กูบ่ไปนามาหลังก็ย้อนเลี้ยงนักดนตรีนี่แล้ว
แหงมือกองมาใหม่เราแหงเสียหลายมือละ 2-3 พันพุ่นนะ
เออแต่กูทุ่มไปก็ยังเล่นสมคืออย่างนี้กูงงอยู่แต่ เดินมาเศร้าออกมาพ่อว่าได้
สายเขาแป๊บนึง โอ้ย
ใครอยู่
เลือดตน
มื้อนี้เราบ่หลาย
ฮะ
บ่คือมากงวดที่แล้ว
เอามาเป็นแก้วผมโอเคแต่ถ้ามาเป็นขวดผมจะหงายปังงางนะครับ
เกียบ
เออ
ตรีชัยณรงค์ถึงจะเป็นคนกินเหล้ากินเบียร์แต่ก็ไม่ได้คอแข็งนะครับ อู้
เนี่ย ข่อยว่าแล้วตัว
ไอ้กูมา สวัสดีครับ
<laughs>
เออ
มาเที่ยวหามาเที่ยวหา
เอาจังซี่ซ้ำมูกูจะไปนั่งกินเหล้ามูซุกกระล่องหอตีหาทั้งข่อยว่าเจ้าของร้าน
เนี่ย เขากระสีเดือขวดใส่ควายสุด
จังละเนาะกูพ่อแล้วเนาะกูบ่ยังหาตัวไหนนี่มันกูอิ่มแล้ว
สิบอกว่ามาดูๆกับจักจังใดคิวงานเพิ่นหลายว่าซั่น
เออ
พันแก้วมาได้นะครับแต่อย่าพันขวดนะครับถ้าเกิดว่าพันขวดขามันจะลอยไหลใส่กันนะครับ
เออ เอาอีกหนึ่งอีกผลงานเพลงดิเขาหลายเพลง
มาที่นี่สิภาพพี่น้อง
ข่อยห้องหาเพลงมื้อนี้ข่อยห้องหาเพลงข่อยเขียนไว้แล้วหาเพลงมื้อนี้
ไปแล้วสอง
ห้ามลง ไปแล้วสองเหลือสาม
เออ
เหลืออีกสามมาที่นี่ภาพพี่น้องเต้ยอย่างเดียว
แมน
ก่อนล่ำก่อนนี่เป็นก่อนล่ำอมตะ
เอามาตาอีหลีค่ะ
อมตะอีหลี เอาเสียมแซะขึ้นมาห้องนะ กุหลาบแดงกุหลาบแดง สวัสดีไอ้ไส้นะครับไปได้ละละไอ้คอย กุหลาบแดง กำลัง
กูคือหนอดคู่ร่มจะสูง
บานเอากับลูกพอเนาะ
เอาลูก
กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อย่าไหลลางบัดหาเชา เขาบอกตรงๆได้บ่ พี่อยากเป็นผัวเจ้า
ยังก็
คนโสดขอมือหน่อยฮะ คนโสดขอมือหน่อย พี่อยากบอกว่า พี่อยากสีกับเจ้า
อุ๊ย
โอ้ยบ่เป็นตาค่อยเมือกแต่พี่ ตั้งเมื่อบัดยำไก่
พี่มาขึ้นเท่าไรสู
เบิกอะไร ให้นางหวนให้ส่งคืนอย่ารอสาม จวดตัว
ก่อนอย่างเดียวล่ะเอ้า
ฟอยบังลาฟัด14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงพี่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบต้องหัวนมเบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเอาแม่ลำ
นั่นไง
อีแม่ลำจ้า วันที่4 กุมภาพันธ์กับกับจือชายผู้ถือดอกไม้มาเสียงขึ้นประกังเอาหนังคุยกันก็หัวหนุนตักตักพี่หญิงหลัก
นั่งจับได้หรือว่าลืมแล้วบอกสาธุเด้อพอวันนั้นแน่ใจ
หัวใจพี่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลนไทน์ดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมมาได้สิล้นมาได้สิพ้นจะเจ้าจังมนมากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวังเจ้า กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดก็ช่างเจ้าจงขึ้นมาเช้าเฮ้เฮ้เฮ้ ขึ้นมาบ้านเฮือนสันมันเก่าขึ้นมาบ้านเฮือนสันมันเก่าโคเม่นนะเจ้าให้ขึ้นเยาอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งนะน้ำให้ขึ้นพ่อคนส่งนะน้ำขันจะว่างมาใช่ส่งขึ้นนะน้อง ให้ส่งคืนเดินทางน้อง ไอ้จวนมาจัน
ซาดา ซาดา
ซานาเอามาจากไหนเอียก คือว่ามีอะไรสักเคียบ
ไอเอิร์ธเขียน
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีคอยอายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้ามาหักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพลอสายตาอายบ่เคยหาเจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเหลียวตาจ้องไม่มองมุมใดเป็นไปไม่ได้จากอย่างเธอบ่ห่างไกลก็เลยได้แค่ฝันแต่กี่นั้นคิดว่ามีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไปแค่บัดใดมันบ่มีเขานั้นมาบันใจให้พี่ความจริงแล้วนี่ก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีดีคืออายจากเด จากเสียแนวได้จากเสียแนวได้ ฉันคำนั้นรักเธอ เจ้ามาขอให้อายตัดใจ หาไม่ หาคนอื่นได้เด้อ
ไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ
ขอเก็บไว้ที่สุดในใจและเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในชาตินี้บ่มีอะไรแน่นอนสาธุถอยกับชาติไม่มีจริงวิ่งวนองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีจะด้วยตรงกันกับพี่เจ็บจังสี่ความซ้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บอกขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอให้หันมามองหักอายไม้ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยที่ และเธอหักกันเด้อหักกันชั่วฟ้ามาลาย คืนวัน ใจมันคร่ำครวญ มากมายยิ่งนักหักอายหักแต่เจ้าอะไรละอายบ่ลืมได้ เลย ใจเอ่ยจะมาถึงวันนั้น ยืนยันหักเจ้าบ่ได้สนีมันเป็นไปบ่ได้หามองปองบ่มีหัวใจพี่ยังหวังสัตว์ไม่ขอให้หักสมหวังสัตว์ไม่ คือ ส ดในใจ บ่ไม้ มังโอ้ย ไปไหนต่ออาจารย์
ในสคริปต์นี้มันเจ็ดเพลง
ให้เติม ซาดหนาให้กลัว
เยิดเยิดมันแยกที่หนัง
อีบักเอิด ขอถามเจ้าเรื่องหากเขาเปิดเผยความในเจ้า อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนละเจ้าทนไอ้บ่ คืออุปสรรคขวางทางหาที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกอย่างบนเส้นทางคนจนมันวายเด้อ เธอทนได้ไหมถามหัวใจละตัวเองไม่นอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางเอาทางเดินกว้างมีพงน้ำยายิ่งทางชีวิตไอ้บอนิ่งสีสูงขึ้นบัดตำลงหลายห้อยควงบัดพอบนทางตันแรงใจฉันนี่คือเธอสิฟ้าฟันนั่นดิน ยุงหรือหินบินตอมพร้อมสีเล่กันแม่นเจ้ารับได้สิขุดไม่ละคนต่อ เจ้าบ่ทอพี่กับบ่ยอมถอยคอยเพียงปัดเมื่อยกับพันหายสิ เสียงคำมิ่นว่าอายจนละจะทนได้บ่เจ้า รับได้บ่นอคำคนว่าเจ้า ต่อยตำ ขันเจ้าว่าพร้อมอายสิยอมลำบากตรากตรำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอายผู้เด้อหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่ขันเป็นเจ้าบ่ท้อสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบ้างทนได้บ่ความทุกข์และสุขอยู่ในหัวใจอาจารย์ เดา เดา เดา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  เจ้า รับไว้ พี่ชายพร้อม โอ้ยมาหาวครับแต่น้ออาจารย์นาดนตรีศิลปินอีสานนี่ หาวปันเรามีงานเศร้าเนาะ อาทรงท้ายบ่หรือไหนเบิดแล้ว เอิญสังน้องอาจารย์เอิญเอาเบิดแล้วบ่ เอากูแล้วว่าเบิดแล้ว
ต้องลองให้มันแล้วต้องลองให้มันแล้วมื้อนี้ ลองมาแล้วว่าให้ลง
มา เตรียมแอลไว้เตรียมแอลไว้
เอวไป
เบิ่งจากปากฟ้า
เอวเอว
กับฝ่ายทางอีสาน คิดหอตา
เนี่ย
แฟนอายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือใดฟ้า ห้องม่วงอยู่เทิงโบน แนมฝนทำย้อยแดดอ่อยๆเจ้า นอนคำแพงคือสิกุมหัวใจสับสน ถ้าก่อนละ ถ้าอายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายละคือทอดเจ้า คือน้องคือทอดพี่เด้า หมออยากจากไงนี่อันน้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจมาทำงานจ้างละเก็บเงินสู่ขอซ้ำดีเจ มีกระทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ป่าที่ฟ้าเงาเดาเด้อเดาเด้อเดา น้ำตาไหลแต่หัวใจอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั่นแม่นไปเป็นลายตาง อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงาเดา เดา น้ำตาไหลแต่หัว อยู่กับนางมา ญาติ แต่เดา ญาติญาติญาติแต่เดาเดา
เอ้ย เอ้ยคนชิงลูก
ญาติแต่เดานั้นหมด เป็นลายตา อายเอิญสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ ว่าจะไหนแม่
ตาอ่อน
ขอบคุณจากหัวใจครับ
ให้ลงไป
ลงซะโอ้ยกูสีเมาแล้ว
<laughs>
ลูกชายเป็นนักร้องแกมมี่กูก็ว่าเป็นกะลีคือเก่าเลยเพี้ยนว่ายตายเกิด
เอาผมกับภูมิใจได้ผมมีแม่เป็นกะลี
ว้ายปนันตีลูก
แม่เป็นกะลีมันดีเด้
เขาเป็นกะลีเขามีผัวเลี้ยง3 คน 4 คนกูขึ้น จังเลย
อ่ะ รุ่นนี้มันดีตรงนี้ว่า
ตรงไหน
ฮะ
เราเป็นกะหรี่รุ่นนี้
ค่ะ
เราจะซี่ใครก็ได้
กากะลีซ่องเดียวกันก็ไม่ใช่โป้งเพิ่นเป็นคนเปิดกูไปสมัคร
แม่โป้งสวัสดีคร
ซ่องไฟ ซ่องัไฟใหม่กูก็เลยเศร้าเป็น
บ เดี๋ยวบักลาลงไปหาเดี๋ยวบักลาลงไปหา
สวัสดีคุณแม่ด้วยแล้วกันนะคะ
โอเคครับพี่น้องมองไปกินเวลาพี่น้องพ่อสำ
ค่ะ
ไป
นีนะครับผม
อ่า
จริงๆก็จะตั้งใจจะมาเมาแหละแต่ว่าบักอีเอิญมันเอิญขึ้นข่อยข่อยมานะครับผม
เออ
ข่อยเอิญข่อยขึ้นมานั่นกูว่าถึงอะไรเห็นบ่
วาย กระซามแล้วเจ้าขอยเป็นคนเขียนไหม
น่ะมึงนั่นละผู้หนึ่ง
นี่ละเลิศบ่มีการฉาบท่าแต่จะได้ก็เป็นจังสันบ่ต้องมาแอบเนาะลูกเนาะ
ครับผมครับผม
สีดังไปได้กระแดกเราคือเก่านั่นแหละสิ เอาลูก
แม่
อ่านคอยแม่ยังละแคชเชียร์น่ะแม่ยัง
ให้เบ้าซะ
ว่า
แคชเชียร์เป็นยังไงแคชเชียร์เป็นยังไง
แคชเชียร์เป็นยังไงแคชเชียร์บอกรักจังเลยรักจังเลยออกมาไม่ได้
แคชเชียร์
<laughs> แคชเชียร์ว่าอยากถ่ายรูปน้ำพวดพูดอ่ะพูดอ่ะผู้ใดเอายังให้มันกินเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาไปในแค่เที่ยกูจะเอาผัวมันอยู่หน้ามิกนั่น ช่วยเลี้ยงเราหรอก
ผัวลูกผัวเต่าเจ้ากระโบเว้นเนาะ
เออกะยังว่าศาสนาหมาแดกได้เบิดนาลา
เอาเจ้าอยู่ก็ไม่ใช่โป่งเท่าไหร่
อยู่ด้วยกัน
ข่อยว่าแต่ตัว โอ้ย ข่อยมายืนน้ำเจ้าอยู่นี่
กูรู้สึกตอนนี้เงาหัวกูไม่มีแล้วนะ
ข่อยแล้ว
โอ้พอเป็นหยังตอนนี้เพิ่นไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วซ่องฟักผิดแล้วยังมา
รู้สึกว่าเทื่อหนาผมมาพัทยานี่ผมต้องใส่เสือเกาะแล้ว
เป็นยังอ่ะ
ยันถือยิ่ง โอเคครับสม
นั่นไง
ค่ะ
ลาพาจากครับผมกะรับใส่พี่น้องเพียงเท่านี้ครับขออนุญาต
ค่ะ
ฝากพี่ฝากนอกกันแล้วกันครับผมส่งช่วงต่อให้กับศิลปินตอบทางศิลปินอีสานก็แล้วกันครับตีชาลงก็
ค่ะ ค่
ขอเสียง
ขอสวั
ะ
ปรบมือให้กับพี่เสียงตรีชัยณรงค์ด้วยละกันค่ะ
สดีครับผมสวัสดีครับ